ครับ มื้อนี้พามาทำเมนูอาหารอีสานครับนี่ อ่อมกบครับมื้อนี้ หลังจากเบ็ดถืกกบมาครับ เอามาเฮ็ดอ่อมครับนี่ ว่าสิต้มส้มก็มันได้หน่อยครับ มาอ่อมเอาครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม นี่ครับกบที่หลังจากเฮานำไปสับ สับหยาบครับ มันละเอียดครับนี่ นี่บวบครับนี่ บวบนำมาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ จักหน่อยครับนี่ เพื่อที่นำมาใส่อ่อมกบนี่แหละครับนี่ นี่เครื่องมันบ่มีหยังหลายครับนี่ นี่ก็ผักคาดครับนี่ ไหลของมันครับนี่ ก็ใส่หอมต้นครับนี่ นิดหน่อยครับ บ่มีหลายครับนี่ นี่ก็ผักขะแยงครับนี่ ขะแยงก็กำลังปลงใหม่ครับนี่ พอดีใส่อ่อมกบพอดีครับ อันนี้ผักอีตู่ครับ แมงลักครับนี่ นี่ครับ เครื่องมันบ่มีหยังหลายครับ นี่ก็ตะไคร้ครับนี่ ของตามมีตามเกิดครับนี่ ขะแยงหยังก็เก็บในทุ่งนำท่าแล้วก็มาครับนี่ จากไฮ่นามาครับ นี่หลังจากเราตำเครื่องใส่ครับ มีพริก เกลือ หอมครับนี่ ตำใส่หม้อไว้ครับนี่ ค้างหม้อไว้ครับ ครับ หลังจากหม้อเดือดแล้วก็ใส่ครับ กบที่สับแล้วครับนี่ เริ่มต้นครับนี่ในการเฮ็ดอ่อมครับ ใส่น้ำพอเอาเหยาะเด้ครับ อ่อมมันใส่น้ำหลายครับ ใส่น้ำหลายเป็นแกงครับ น้ำหลายคืออ่อมครับนี่ หลังจากนั้นก็ใส่บวบลงไปครับนี่ เห็นน้ำนิดหน่อยจักหน่อยก็น้ำหลายเด้ครับ บวบยุบลงไปน้ำก็มีเพิ่มครับนี่ อันนี้ใส่เครื่องครับนี่ ใส่ผักคาดครับ คาดบ้านเฮาครับ รอบวบสุกจักหน่อยครับนี่ อันนี้เพิ่งใส่บวบลงไปครับนี่ นี่ครับ หลังจากบวบสุกเริ่มสุกแล้วครับนี่ ผงชูรสครับ ตามลงไปครับนี่ เริ่มปรุงแล้วครับ ปรุงรสครับ กำลังสิได้ที่แล้วครับนี่ เติมน้ำปลาครับ ผู้ใดชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้านำเด้อครับ อันนี้บ่ได้ใส่ปลาร้าครับนี่ ใส่แต่น้ำปลาครับ ผู้เฒ่าพาอ่อมสู่กินส่วนมากก็ขาดปลาร้าบ่ได้ครับ แต่ว่าเฮ็ดนี่บ่ได้ใส่ครับนี่ ผู้บ่กินปลาร้าก็มีเลยบ่ใส่ครับนี่ ครับ ผักกะแยงครับ รอกันใกล้สุดท้ายแล้วครับนี่ ว่าใดก็ทุกอย่างสุกแล้วก็เติมพวกมันลงสุดท้ายครับนี่ ผักกะแยงหอมต้นครับ ผักอีตู่ครับ คนจักหน่อยครับ ให้มันลง ใส่น้ำจักหน่อยครับนี่ ชิมรสเบิ่งเด้อครับ คันบ่พอก็จั่งเติมเครื่องปรุงใหม่ครับนี่ ได้มักจางมักเค็มก็ตามใจชอบครับนี่ เริ่มได้ที่แล้วครับ ก็ไปจักหน่อยก็ดีครับนี่ เกือบลืมครับ ผักอีเลิศครับนี่ เก็บมาแล้วลืมคิดพ้อครับ อย่าลืมใส่ครับนี่ ผักอีเลิศใส่บ่หลายดอกครับ เพราะมีกลิ่นครับ ได้ที่แล้วครับนี่ เตรียมออกเสิร์ฟได้ครับนี่ นี่แหละครับ การทำอ่อมกบก็มีเพียงแค่นี้ครับนี่ ขอบคุณครับผม